สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion เสนอผลงานการถ่ายทอดสด ศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงทิพย์เกสรพลาซ่านะครับจากบริเวณตลาดทิพย์เกสรพลาซ่า ซึ่งอยู่ในซอยวัดศรีวรีน้อย ถนนบางนาตราด นี่เป็นคู่ป้องกันแชมป์130นะครับ แชมป์ WBA เอเชียระหว่างอามิน กระทิงแดงยิมนะครับ แชมป์ชาวปัตตานีกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียฟลาสยารังกาเริ่มขึ้นแล้วครับ
ครับผมอามีนกระทิงแดงยิมนะครับชื่อจริงนี่นายไยมียะนอสานะครับเป็นชาวจังหวัดปัตตานีอายุ 27 ปีนะครับสถิติการชกนี่ 13 ครั้งครับชนะ 11 แพ้ 1 เสมอ 1 นี่ถือเป็นการชกป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 3 นะครับเจอกับฟานยารังก้าครับนักชกวัย 30 ปีจากจังหวัดเซมารังประเทศอินโดนีเซียครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แม่ดูมัดกล้ามแล้วทางอามีนนี่ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางอามีนนี่ดูได้เปรียบช่วงอยู่เล็กน้อยครับ
ป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์
ก็สิ่งที่น่าสนใจวันนี้เราจะได้เห็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่
นี่ ครับ
วันนี้ผันตัวเองมาเป็นกรรมการให้คะแนนแล้วนะครับ
ต้องติดตามนะครับผลงานของเขาทรายกาแล็กซี่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจจอตู้อีกคนหนึ่งครับในเรื่องของวงการบันเทิงนอกจากหลังจากที่ประสบความสำเร็จบนสังเวียนอาชีพแล้ว ตอนนี้เบนเข็มมาเป็นกรรมการให้คะแนนครั้งแรกด้วยคุณยาทัศน์
ก็ผ่านชีวิตทุกอย่างมาเกือบหมดนะครับสำหรับวงการมวย
ครับ
แล้วก็นักร้องก็เป็นแล้ว นักแสดงเป็นแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของพี่ละเขาทรายครับ
ไฟก่อนหน้านั้นก็ร่วมเป็นผู้บรรยายให้กับขวัญไทยมาด้วยแล้วนะครับทางด้านเขาทรายกาแล็กซี่ไปดูครับนักชกสายเลือดมุสลิม 27 ปีจากอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้จะยืนต่อกรป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า อย่างที่คุณสุเดชเรียนไว้ลำหักลำโค่นหัวไหลก็โอ้โห
โอ้นี่ครับ
แม่ให้บวกนี่ยารังก้านี่ลากมาจากอินโดนีเซียครับคุณสุเดชครับต้องระวังนะครับต้น
หัวไหล่นี่เป็นมัดเลยนะครับยารังกานี่ดูทรงเลยเป็นมวยหมัดแต่ว่าขณะที่อามีนเองก็เป็นจอมบู๊อีกคนนะครับแต่ว่าแหมอาจจะเครื่องร้อนช้านิดนึงต้องดูกันยาวๆครับอามีน
ครับ
ต้องขอบคุณนะครับประธานจัดการแข่งขันในคราวนี้
ครับ
คุณอนุวัฒน์วุฒิศักดิ์
ส่งมวยภาษามวยนั้นอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับอามีน ถ้าทรหดนี่แต่ว่าใช้ได้ครับโอ้ยเอาแล้วครับฮุกซ้ายคืนครับนี่ลูกศิษย์รักของเด่น900,000ครับ เด่น900,000ก็ทิงแดงยิงอดีตแชมป์โลกหมายมั่นปั้นมือสร้างขึ้นมาครับ
ได้เปรียบช่วงครับต้องอาศัยช่วงที่ได้เปรียบนี่ครับ เหยียบซ้ายยาวๆครับ แต่ว่าทางฟรานยารังกาเองก็มีฮุกขวาขว้างมาครับยังอันตรายอยู่
วันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ถึง2คู่นะครับทั้งอามีนกระทิงแดงและฉัตรเพชรศิษย์หมอเสง
ครับ
ผลงานยกที่1นะครับ ขวาของอามีนนะครับจับไปที่บริเวณลิ้นปี่ ยกแรกยังไม่เห็นอะไรมากนักนะครับขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัม บริษัทแสงสุริยะฉัตร 2002 จำกัด และคุณวินัยวิรผู้ชมประธานบริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด รวมทั้งรถยนต์เชฟโรเลต
ครับก็ที่นวมของทางฟรานยารังกานี่มีปัญหานะครับกรรมการพินิจเลยเบรกครับให้ทางพี่เลี้ยงนี่พันเทปใหม่ครับเพื่อความปลอดภัยของนักมวย
ท่านประธานอำนวยการนะครับพลตำรวจตรีสาโรจน์พรหมเจริญ รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งนะครับเดินทางมาถึงแล้วรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนที่นี่คือทำเลทองของ ซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับเป็นตลาดทิพย์เกสร เปิดใหม่ป้ายแดงนะฮะ
ก็ติดตามนะครับผลงานของ Galaxy มีให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เราอาจจะพลาดหวังจากขวัญไทยศิษย์หมอเสงมาแต่ว่าวันนี้มาลุ้นกันต่อครับ2ราย2รุ่น ซูเปอร์เฟเธอร์กับทางด้านซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ อามีนกับฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนี่บรรยากาศแฟนๆครับบรรยากาศสดๆทางช่อง7สี
ก็เป็นตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ถนนซอยวัดศรีวรีน้อยท่านที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ฝั่งที่จะไปชลบุรีนะครับ
ครับ
ฝั่งที่จะออกจากชลบุรี
สุดรั้ว มอหัวเฉียวนะคุณชัยทัศน์เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับตรงเข้ามา
เลี้ยวซ้าย ก็จะถึงตรงนี้ครับ
ประมาณ 300 เมตรนะครับก็มาสัมผัสบรรยากาศสดๆได้
อนาคตของที่นี่ก็จะเป็นทำเลทอง
ครับ
ของพ่อค้าแม่ขาย
ก็เรื่องของแม่ต้องบอกว่าเชือกพันนวมนะครับหลุดออกมาต้องอันตรายนะครับปลายนวมปลายเชือกอาจจะดีดเข้าหางตาได้
เข้าตา
นี่ครับแฟนๆ
นี่เป็นแฟนกีฬาส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ตั้งตารอคอยครับ มี ปัญหาเกิดขึ้นที่ ผ้าเทปที่พันนวมนะครับพร้อมแล้วสู้กันต่อครับยก2
ครับ ขอบคุณกระทิงแดงครับขอบคุณเสือ11ตัวครับในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ขอบคุณร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณพันทิพย์ชั้น3งามวงวานคุณชัยโรจน์กาญจนาธีรโรจน์วันนี้จะอัดฉีดให้กับคู่เอกนำรายการอีก 3,000 บาทครับ
ครับเริ่มกันในยกที่2ครับการป้องกันแชมป์ WBA เอเชียครับของอามีนกระทิงแดงยิมครับเจ้าของตำแหน่งชาวไทยกับฟานยารังก้าครับผู้ท้าชิงอินโดนีเซีย ก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับอามีน แลกยับซ้ายนำและขวาตาม <laughs> ทิ้งขวามาครับ
<laughs> โดนไม่โดนนี่ยังเสียวไส้ครับลมผ่านชายโครงลมผ่านขนจมูกนี่ยังเสียวครับคุณยายทัศน์เขากะโป้งเดียวหลับเลยนะครับ
ก็ ดูว่ายารังกานั้นออกหมัดขวาแรงนะครับ
ครับกะเอาแบบโป้งเดียวจอดเลยนะครับ เอาครับ
โอ้ยเอาละครับซ้ายครับฮุกซ้ายแคบๆของอามีนครับ พังงะไปเหมือนกันครับยารังกาจากอินโดนีเซีย
ครับ
ประเภทสาดน้ำเข้ากันแล้วครับต้องระวังนะครับออกกว้างๆใครที่ออกแคบกว่าแม่นกว่าเร็วกว่าจะมีโอกาสกว่าครับคุณยายชัด
ดูจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับอามีนเดินเร็วแล้วก็เน้นที่หมัดขวา
นี่แค่ยกสองครับคุณสุเดช
ออกเป็นชุดสวย
เห็นรสชาติแล้วนะครับเห็นรสชาติแล้ว
ครับ เดินเกมรุกเต็มที่เลยครับอามีนครับเป็นมวยขวาครับแต่ว่าฮุกซ้ายอันตรายครับอามีน อ้าวแหมโดนเหมือนกัน
แม่ โอ้ย50-50แล้วครับอย่างนี้
ลูกดักนะครับ ยาลังการใช้วิธีดัก เป็นดักอัปเปอร์คัตเมื่อสักครู่
แฟนๆรอบเวทีนี่ร้องเสียงหลงเลยครับออกหมัดแต่ละทีนี่ครับโอ้ยไม่ต้องอาศัยไมค์บูมช่องเจ็ดสีครับอย่างนี้เสียงดังฟังชัดครับ
แล้วก็โดนเต็มๆ มวยน้ำหนัก130 ปอนด์ถือว่าเป็นรุ่นที่เริ่มใหญ่
โดนจุดสำคัญสำคัญนี่มีโอกาสหามลงเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะๆหน้าตานี่แดงกล่ำไปแล้วครับทางด้านของอามีนกระทิงแดงยิม
เป็นนักชกจาก ดินแดน3จังหวัดภาคใต้ปัตตานี บ้านคุณยอดชาย
ครับเอาครับเป็นอีกหนึ่งเยาวชนตัวอย่างนะครับนี่วัยแค่27ลูกศิษย์ของแวมะเด่น900,000กระทิงแดงยิมอดีตแชมป์โลกนักชกสายเลือดมุสลิมแม่คล่อมศีรษะไปครับลูกนี้
เฉียวหัวไปนิดนึง ครับแหมก็พยายามจะเร่งแล้วนะครับอามีนแต่ว่าแหมต้องเติมความแม่นอีกนิดนึง
ดูนะครับจังหวะใครจะแม่นเหมือนจับวางเหมือนกดรีโมทครับช่วงปลายยกที่2มีวูบวาบมีเสียวอีกสักช็อตอีกสักชุดหรือเปล่า ดูชั้นดูเชิงกันนิดหนึ่งครับไม่กล้าผีผลามครับทั้งคู่โอ้โห คล่อมไปอีกแล้วครับ เก็บไว้ด้วย
ภาพน่ารักนะครับเยาวชนรุ่นจิ๋วคุณแม่พามาดูมวยครับ ภาพช้าครับยก2เดี๋ยวเติมความแม่นเข้าไปแล้วก็จะได้เห็นนะครับ ขึ้นยก3แล้วขอบคุณรถยนต์เชฟโรเลต คุณพิชัยกิติที่บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด ในห้างสุจินเอื้อบุญนันท์และคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์บริษัทห้างขยาตราเสือ11ตัวจำกัดนี่มีอาชีพด้วยนะครับคุณมนพสวัสดีครับประธานบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์และพลา และบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดชมกันต่อครับยก3
และวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับ ขอเชิญร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกพระขุนแผนรุ่นแรกครับ รุ่นพลายแม่พุ่มพวงครับ ที่วัดทับกระดานนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับเชิญครับ
เอาละครับมาชมกันต่อยกที่3ครับอามีนครับยังเดินเหมือนเดิม ป้องกันแชมป์ WBA เอเชียครับในรุ่น 130 ปอนด์ซูเปอร์เฟเธอร์แม่วันนี้ครับเจอผู้ท้าชิงแซนอินเหนา เอาละครับยก2ว่าเดินแล้วนะครับยก3นี่ดูเดินเร็วกว่าเดิมอีก แต่ว่าแม่ครับ
ออกรสชาติแล้วนะครับมวยใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆ130อ้าวครับเล่นลำตัวบ้างครับอามีน
ลำตัวแล้ว ต่อยหน้าเฉยครับต่อยลำตัวเป็นไงบ้าง
ดูว่าโดนลำตัวแล้วยารังก้ามีอาการเล็กๆนะครับ
โดนหน้าโดนชายโครง มีปัญหาครับยารังก้า
อ้าว
แม่อามีนแกก็เปิดหน้าแรกเลยนะครับไม่กลัวจริงๆครับอามีน
1-2ยาวๆสวยครับอามีนลำตัวลงมา อู้แต่เขามีขว้างขวามาครับ อ้าวโหมีอัปเปอร์คัตด้วยครับฟันยารังก้า
นี่ครับลูกเก่งของยารังก้าครับดักอัปเปอร์คัต
ซ้ายนี่ต้องบล็อกให้แน่นนะครับอามีนซ้ายตกซ้ายหล่นออกแล้วแช่แล้วโชว์นี่มีโอกาสโดนขวาสวนกลับมาครับ
ครับต้องถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับเป็นโอกาสที่ดีของนักชกจากสามชายแดนภาคใต้เลยครับมาจากปัตตานีถือว่าเป็นการนำเอาเยาวชนจาก
โอ้ย
เขตที่กำลังมีปัญหาขึ้นมาสร้างสรรค์ครับนำกีฬาไปสู่เยาวชนครับ
โอ้ยเอาละครับ โดนหน้าโดนลำตัวมีปัญหานะครับยารังก้า ยารังก้าเอาละครับแลกสวนคืนมาโอ้เข้มข้นครับคุณยายทัศน์คู่นี้
อ้าว
ยกนี้ จะหนักแล้วนะครับต่างคนต่างโดนแล้วครับเขาก็โดนเราก็โดนนะครับ
แม่ดูว่าลำตัวมีปัญหาจริงๆครับยารังก้า
โอ้โหกาแล็กซี่วันนี้ออกสตาร์ทมวยใหญ่สนุกแล้วนะครับ
ครับ
แลกกันชุดใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้น
ใส่กันแต่ละดอกนี่ต้องบอกว่าแม่เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับแล้วอามินครับเป็นฝ่ายรุกไล่ขวานี่เน้นลำตัวเป็นหลักแล้วครับเดินเบียดเข้าไปไม่เปิดโอกาสให้อาราก้าได้หายใจเลยครับ
อ้าว
ลำตัวดีนะครับแต่หน้าท้องยับซ้ายบน เร
อ้าวิ่
มเข้าทางเราแล้วนะครับ ปลายยกที่3
แม่เสียงเชียร์อื้ออึงทั้งสนามเลยครับ ตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าวันนี้สนุกเลยครับคุณนิวัฒน์จัดมา อ้าวครับพักชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับ
กลับมาชมผลงานยก3นะครับ ป้องกันแชมป์ของอามินกระทิงแดงยิม แชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA เอเชียคือยก 4 แล้วนะครับ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัด บริษัทห้างยาตราใบห่อจำกัดผู้ผลิตยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณและ ขอบคุณห้องอาหารครัวคุณสาลายนะครับ รวมทั้งเกทวีเอ็นเตอร์ไพรส์ยาหมองน้ำเชงซิมอิวและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิว
รวมถึงร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณด้วยนะครับแล้วก็ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามี เสือ11ตัวอีกอย่างนะครับตอนนี้ในห้างเชิดชัยเอื้อพินันท์นี่วันนี้มาเชียร์เองด้วย
ลุ้นกันต่อยก4นะครับ
ครับ
รางวัลแรงใจนี่เยอะพอสมควรครับอามีนกระทิงแดงยิมนักชกจากแดนสตอจังหวัดปัตตานี27นะครับเขานั้น30แม่กล้ามเนื้อหัวไหล่ซิกแพคดูน่ากลัวแต่ว่าโดน
โดนท้อง
ชายโครงโดนลำตัวนี่มีปัญหาครับยารังกา
ครับแต่ยกนี้ยารังก้าเองก็เริ่มที่จะออกอาวุธสวนมา มากขึ้นนะครับยกมากมากกว่ายกที่แล้วครับแต่ว่าทางอามีนเองก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับจิ้มขวาลำตัว
ดวงตาขวาของยารังก้าดูจะเหมือนมีรอยช้ำๆนะโอ้ย
แลกกันครับ
แลกหมัดหน้ากันอีกแล้วครับต่างคนต่างพังงะครับคุณยายทัศน์โดนเข้าไป
ก็ ถนัดข้างเดียวครับซ้ายต่อซ้ายเมื่อสักครู่เขาโดนเราโดนแหละครับ
โอ้โหนี่ครับก็ยังมีขวาขว้างมานะครับยังน่ากลัวอยู่
ประเภทค้อนปอนแล้วครับโยนเหวี่ยงมานี่โดนขมับโดนทัดดอกไม้นี่ ถึงกับซึมได้นะครับคุณยายทัศน์หนักๆเข้าไป
เป็น อย่างนั้นก็ออกหมัดขวานี่เป็นลักษณะคว้ามาจากด้านหลังนะครับ เหมือนกับเหวี่ยงค้อนปอน
ครับ ต้องระวังนะครับ ต้องเก็บต้องบล็อกให้ดีครับทางด้านของอามีน ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เดินหน้าฆ่ามันลูกเดียวครับอามีนแต่ว่านาทีนี้นี่สุขุมมากขึ้นแล้วครับคุณสุเดช
ประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับผ่านสังเวียนมาเรียกว่า10 กว่าไฟแล้ว ได้บทเรียนมาในหลายหลายอย่างอู้เนี่ยนะครับจนได้ครับ
ลงเลยครับ ท้องครับ
อ้าว
โอ้โห
คลายฟันยางเลยครับ
ถึง
จุกแล้วครับ
เข้าสีข้างพอดีเลยนะครับ
ไม่น่าจะรอดนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ เรียบร้อยเลยครับ จังหวะแรกกันนะครับเข้าใจว่าโดนหมัดซ้าย2 นาทีกับ13 วินาทีครับของยกที่4ดูนะครับ จังหวะนี้ครับลำตัวครับขวาแล้วสลับมาซ้าย
นี่
โอ้โห
ฮุกขวาลำตัวนะครับ
แต่ว่าก่อนจะร่วงลงไปในฮุกซ้ายโดนใบหน้าเราเหมือนกันครับแต่ว่าหมดฤทธิ์ไปแล้วครับทางด้านของยางรังกาพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูภาพไฮไลท์รวมๆทั้งหมดพักแป๊บเดียวครับ
ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงทิพย์เกสรพลาซ่านะครับสดจากตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าอยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย ถนนบางนาตราดนะครับ นี่ขึ้นอยู่กับตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีครับ ป้องกันแชมป์130 ปอนด์ เกมนั้นเริ่มเข้มข้นตั้งแต่ยก3นะครับ ก็ถือว่าเป็นยกที่ดีของอามิน พอยก4 2 นาทีเสร็จครับจบตรงนี้ครับด้วยหมัดต่อยชายโครงซ้ายแล้วสลับมาขวา2 นาที 13 วินาที พักอีกครั้งครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นอันว่าอามินนะครับกระทิงแดงยิมเป็นผู้ชนะน็อกในยกที่ 4 ด้วยเวลา 2 นาทีกับ 13 วินาทีนะครับ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA เอเชีย ติดตามนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกท่านดรเจริญศรีสสลักษณ์นะครับ พร้อมทั้งนายอนุวัฒน์วุฒิศักดิ์ช่วยกันให้เกียรติคาดเข็มขัดของ คู่ป้องกันแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA เอเชียในน้ำหนัก 130 ปอนด์ชนะในยกที่ 4 นะครับ น่าติดตามนะครับ อายุไม่เยอะน้ำหนักหมัดแรง แล้วก็ต่อยได้รุนแรงตลอด